รู้ไหมว่าคุณน่ะน่ารักสำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้แสดงว่าคุณเป็นคนน่ารักมากๆคนหนึ่งและเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าพลังงานความน่ารักเนี่ยได้หล่อหลอมแล้วก็หลอมรวมทำให้คนน่ารักน่ารักมาอยู่รวมตัวกันอยู่ในคลิปนี้นะคะนี่คือพลังงานของคุณนะสำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้นะใครคิดว่าใช่ใครคิดว่าตัวเองน่ารักอยู่ฟังด้วยกันนะคะใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะสำหรับพลังงานของคนน่ารักน่ารักที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณน่าจะมีคนกำลังแอบชอบอยู่นะเขาเป็นใครอ่ะสับสดๆกันเลยค่ะโอ้โห ต้องบอกว่าคนที่แอบชอบคุณอยู่นะเป็นคนใกล้ตัวคุณมากๆเลยเป็นคนใกล้ตัวมากๆเลยนะโดยที่คุณอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ไม่นึกว่าคนคนนี้จะชอบคุณหรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากมายขนาดนี้คนคนนี้อยู่ใกล้ตัวคุณมากๆอาจจะเป็นเพื่อนสนิท อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เรียนนะหรืออาจจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่สนิทกันกับคุณมากๆนะ และเขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆแต่เขาก็ไม่กล้าหรอกไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านกำแพงคำว่าเพื่อนคำว่าพี่คำว่าน้องไปนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขารู้สึกว่า คุณแบบ คุณน่ารักอะ่ะคุณมีความน่ารักมีเสน่ห์ในตัวเองบางคนต้องบอกเลยนะ ว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วด้วย นะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ไม่กล้าก้าวข้ามผ่านคำว่าเพื่อนเพราะว่ากลัวเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปเพราะว่าเขารู้สึกกับคุณมากมายเหลือเกินรู้สึกว่าคุณน่ารักมากและรู้สึกดีๆกับคุณมากๆเลยนะพลังงานอะไรอีกที่อยากจะสื่อสารบอกกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ ดูเขาไม่เปิดตัวนะเขามันเหมือนเขาอยู่ในจุดของเขาอะค่ะนะเขาไม่แสดงตัวไม่แสดงออกมากมายนะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวหรือว่ามีพื้นที่ส่วนตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าเขา เหมือนรู้สึกกับคุณเหมือนคนทั่วไปแต่จริงๆเขาคิดมากกว่านั้นเขาคิดคุณเกินมากกว่าเพื่อนพี่น้องไปแล้วนะแต่เขาแค่ไม่อยากแสดงออกเพราะว่าเขากลัวนะเขากลัวว่าจะเสียคุณไปเพราะเขารักคุณมากแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆเขากลัวว่าถ้าเกิดว่า กลายเป็นถ้าเกิดว่าเขาบอกอะไรออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะและการที่ เพื่อนไปเป็นแฟนเนี่ยการจะกลับมาเป็นเพื่อนเนี่ยมันยากนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น แฟนกันตั้งแต่ต้นกลับไปเป็นเพื่อนกันยังเป็นได้แต่เขาเป็นเพื่อนคุณอยู่แล้วหรือเป็นพี่น้องคนที่ใกล้ชิดหรือว่าสนิทกับคุณอยู่แล้วถ้าไปเป็นแฟนถ้าวันหนึ่งต้องเลิกกันเขากลัวว่าจะต้องเสียคุณไปเขาก็เลยขออยู่ในสถานะแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่แอบชอบคุณตอนนี้ก็คือคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละค่ะลองมองดูข้าง